มาเด้อผักขมเด้อบ้านนี้ มาเก็บผักขมเนี่ย งามเลยค่ะพี่น้องผักขม เดี๋ยวว่าบอกข่อยเก็บไปเผื่อเด้อ คันข่อยลงเฟซคือข่อยหอดบ้านเลยหอดบ้านแล้วข่อยจะค่อย ลงเฟซได้ ผักขมงามงามค่ะลี่พูนพูนพูนงามงามงามพูน พูนมองพูนแห่งนาเด้อค่ะสิพาไปเบิ่งมองหน้าหนาค่ะนะมองหน้าหนา ต้นงามเด้อค่ะนี่นี่นี่งามเด้อนี่ค่ะ นี่นี่ ให้เบิ่งให้เบิ่งผักขม นี่นี่มีแต่ต้นงามๆต้นกำลังพอดีกินเลยค่ะมาเด้อใครอยากได้ใครอยากได้นี่นี่นี่ อย่าไว้ข่อยเก็บไปเผื่อได้ ข่อยเก็บไปเผื่อบ่ได้ คันข่อยลงไฟแล้วข่อยหอนเฮือนแล้วขน้อยก็เมื่อย เก็บเอาแต่พอกิน ข่อยสิพายางไปเบิ่งหม่องที่ว่ามันงามๆหนาปืด พี่ ถ้าใครอยากได้ผักขม ผักขมผักขมนี่นี่นี่แมนเมิดเลยแมนเมิดเลยนี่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  ผักขมนี่นี่ผักขมนี่นี่ ผักขมนี่มองจุดเด่นมัน จุดเด่นจุดหนานะคะนี่นี่ จุดเด่นจุดหนานี่ค่ะ ค่ะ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 มาเด้อมาเก็บเอาเด้อค่ะอยู่สวนตะเวนตกเด้อค่ะ อยู่สวนตะเวนตกตกหลุม ของโพ่นจาจอย โพ่นบักพริกเพิ่นน่ะล่ะเพิ่นโละบักพริกแล้วเพิ่นไถล่ะ เพิ่นสิปลูกหยังกับบ่ฮู้ละแต่ว่าผักขมมันขึ้นงามแฮง มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเก็บนี่นี่ไปลงให้เบิ่งนี่กำลังพอดีกินเลยนี่เห็นบ่ต้นมันต้นมันงามแฮง งามอีหลีเบิ่งพุ่น อุ้ยเหลาเลยพี่น้องเหลาเลยนี่นี่ ลกไปขาย <laughs> คันข่อยลกคือข่อยลกไปขายเด้อนี่ ไผอยากได้คือมาลกเอ้าให้ข่อยลกไปข่อยบ่ลกข่อยเมย มาเอามาเอามาเอาผักขมเด้อ ผักขมไปหนึ่งป้าเด้อ นี่พ่นพ่นจาจอมันสนตะวันตกเด้อค่ะสนตะวันออกมันมีแต่ผักขมเหียน กันอยากได้ผักขมหนึ่งป้าคืออยู่ตะวันตก งามนี่พี่น้องอ่ะ กำลังพอดีกินวังมือข่อยมาเก็บวังหัน มันยังพอใหญ่ป่านนี้ มันยังเป็นผักขมยังเนี่ยต้นนี้น้อยอยู่ อันนี้มันใหญ่อะไรพี่น้อง มาลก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 เหลาเลย ลา ลาไปต้ม พี่น้องพี่น้องมาเอาเด้อมาเอาเด้อนี่ ผักขมผักขมผักขมขน้อยมีนามว่านางผักขม เนี่ย มาเอานะคะมาเอานะคะมาหลกได้เลยค่ะ ใครชอบกินผักอ่ะใครกินผักดีๆมาเลยค่ะ มันอยู่สวนตะวันตกเด้อค่ะ สวนตะวันตกโพนพริก โพน มันอยู่สวนตะวันตกโพนจาจอยตีมันปลูกบักพริก อยู่โนเส้นอ่อยเด้อค่ะมามามาจิพักเก็บบักพริกเก็บโอ้เก็บผักขม มาเลยค่ะ ผักขมงามๆ ขน้อยมีนามว่านางผักขม มาเก็บได้เลยอยู่ทางตะวันตกเด้อค่ะนี่นี่ส่วนตะวันตกส่วนพูนส่วนตะวันออกไม่แต่ผักขมเหียนส่วนนี้คือผักขมกำลังงามๆนี่นี่นี่ มาไปหนึ่งป้าเด้อค่ะพายอยากได้ อยู่พ้นจาจอยแต่มันตกมันถางว่าพริกออกหมดแล้วล่ะค่ะมันไถแล้ว ก็ท่านไถออกหมดแล้วนะคะ มาหลบได้เลยค่ะ คันข่อยลงเฟซคือข่อยหอดบ้านเด้อค่ะ ข่อยบ่ได้เก็บไปเพื่อไผเด้อค่ะ นี่งาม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 เลยนี่ งามขนาดนี่งาม งามขนาดเลย มาเก็บเอาไปได้เลยนะผักขมผักขม ผักขมซื่อๆภาษาผักขมก็สิซื้อกินมาเก็บเอาไปงาม อืมงามกระเดกกระโดบ่ใกล้บ่คือหยัง มาเก็บเอาไปต้ม อืม งามกระเดกกระโด มาเก็บเอาโหลด ของเขาบ่ได้พงได้แพงอีหยัง ของก็บ่ได้ปลูกไว้ตะบ่ได้ว่านไว้ตะมีแต่เขาสิทำลายมันติ มาลกเอา คันคอยฮอดบ้านแล้วคือคอยลงเฟซแล้วคือคอยฮอดบ้าน บ่ได้เก็บไว้เพื่อไผ แม่นลงเอานี่ลาวเอาเลยนี่ลาวเอาแบบนี้เลยนี่ ลาวอย่างนี้เลยนี่ลาวแบบนี้เลยนี่นี่นี่ลาวคือคอยลาวนี่ นี่ ลาวไปหยังไปต้มให้หมูบ่นี่ <laughs> เอ๊ะตึง มันคือลาวอ่องสีเนาะ อืม อืม ลาวเอาเลยลาวเอาเลย อืมอืม งามคัก นี่เบิ่งผมนี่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 งามคักงามคัก งามคักงามคักงามขนาด งามขนาดงามขนาดงามคักผักขมผักขมลาวเอาแบบนี้เลยพี่น้องมาลาวเอาเลย มาเก็บเด้อ ตั้งใจจากได้ อืม เฮ้ยข่อยสิพ่อเลยเด้นี่ ข่อยเมื่อยข่อยมาสามเขาไม่ไงข่อยก็เลยมาลวงมาเก็บผักขม อืม มาบ้านนี้มืออื่นมาเฮือไงได้นี่ท่าเท่าได้นี่ ฉันผู้ได้มามาเก็บตอนนี้ อืมมาเลยมาเลยมาลาวเลย อืม ลาวเอาลาวเอาอืม ลาวเอาแบบนี้เลยพี่น้องบ่ต้องไปย้อนมันดอก อืม อืม ลาวเอาเลย อืม อืม นี่ลาวเอาทีเลยนี่นี่นี่ นี่งามบ่นี่คุณ อืมลาวเอาเลย ลาวเอาเลยเป็นเออเติดโบข่อยเก็บมัน บ่ต้องไปอันนี้เลยลาวเลย เพราะมันงามมันมีแต่ผักขมอยู่แล้ว มันบ่มีแนวอื่นปนเลย อืม อืม นี่ ลงไปใส่ไปหนึ่งป้าก่อน ซื้อป้ามาหนึ่งก่อน คันคอย คันคอยเช่าโลกนี่คอยลงเฟซเห็นคอยลงเฟซคือคอย อยู่เฮือนเด้อ คอยบ่ได้ลงไปเผอไผเด้ออย่าบอกว่ามาเพื่อนแน่ คอยบอกสถานที่แล้ว คือมาเอาเลยนี่นี่ พ่อแหละนี่เออนี่ อืม แล้วเลี้ยงรถพี่นางบ่ได้บอกเพิ่นมาเก็บเนาะ โอ้ย มาเด้อค่ะเด้อค่ะ พ่อละค่ะพ่อละค่ะนี่คอยขน่อยพ่อละขน่อยมือเลยเด้อค่ะขน่อยพอแล้วนะคะ พอแล้วนะคะขน่อยขน่อยพอแล้วมันพอแล้วพอกินแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะกดฝากกดไลค์กดติดตามแม่แพนหน่อยเด้อมาเก็บผักขมเด้อพี่น้องลาวเอาเลย กำลังงามๆ นี่มองนี่ให้งามคักพี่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 น้อง โอ้ยนี่ งามแห้งนี่ ลาวเอาเลย ลาวออกเพิ่นแห้งมักแล้วเจ้าของพูนเพิ่น เพิ่นแห้งมักเพิ่นแห้งชอบ อืม ลาวเลยลาวเลยลาวเลย งามแห้ง มองนี่งามแห้งเลยนี่ อืม อืมพ่อละค่อยพ่ออ่านพ่อละ ค่อยพอแล้วนะคะ แค่นี้ละค่ะ พอแล้วค่ะ จบกับผักขมงามงามจ้า อืมค่อยปิดได้บ่ล่ะ